เบนซ์ตี้สลี้ตู้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวหม้อร้อนของพิมรี่พายนะคะทุกคน วันนี้มีแบบหลายรสชาติหลายเมนูมากเลยเรียกว่ายกแบบว่าร้านอาหารตามสั่งมาไว้นะคะในครัว แต่แดน
สั่งมาทุกรสเลย
อืม จะกินได้หรือเปล่านะจะเผ็ดหรือเปล่า มีอุด้งหมูสับนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยตอนแกะกล่องมามีก๋วยจั๊บยวน อ่าแล้วก็ หม่าล่าหม้อไฟนะคะหม่าล่าแบบดูน่าแซ่บมากแต่ว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวต้องเข้าไปดูตอนต้มเดี๋ยวต้องดูนะว่า จะเป็นเหมือนในรูปหรือเปล่า อันนี้ข้าวแกงพะแนงไก่ ของแม่อีพิมพ์ นี่ แล้วก็มีข้าวพะโล้ไก่และไข่นกกระทาอุ้ยอันนี้น่ากินมากอ่ะมีไข่นกกระทาด้วยมันจะเป็นก้อนๆแบบนี้ไหม
อืม เออน่ากินมากสีสันดูน่ากินมาก
ใช่ ของพิมรี่พายนะคะวิธีก็คือง่ายๆเลยนะทุกคนของเขาก็คือเป็นแบบเติมน้ำแค่นี้แล้วก็ปิดฝาไว้ใส่เครื่องปรุงนะคะเดี๋ยวมาแกะข้าวพะโล้ไก่ก่อนเลยอันดับแรกเราจะวันนี้เราจะต้มทุกกล่องนะคะเราจะกินทุกกล่องเลย
เอาดีๆ
จริง
โอ้โห
เพราะ กินดูกล่องเพราะ
เออ
ฮะ
เพราะหิว
จะหมดไหม
เพราะว่าเราหิว เราอยากรู้ไงว่าแต่เกาะแต่ละกล่องเนี่ยแบบว่าเออมันจะเหมือนเมนูเวลาที่เราไปกินร้านอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยรสชาติมันจะต่างกันเยอะไหมหรือว่าเหมือนกันเลยอะไรเงี้ย
เออ
เป็นคนชอบอะไรที่แบบรวดเร็วแค่ ถ้าแบบนี้มันอร่อยเหมือนกันก็ก็ดีนะ
อันนี้ราคาตกกล่องละเท่าไหร่นะ
อันนี้หรอ
เออ
กล่องละเท่าไหร่นะมิกซี่
หกสิบห้า
กล่องละประมาณหกสิบห้าบาทมันมีหลาย
อืม
หลายแบบว่าหลายเมนูก็
อืม
ราคาต่างกันเล็กน้อยไม่ได้ต่างกันเยอะ
แต่ก็ถูกนะก็ดูไม่แพง
นี่ทุกคนแกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นถุง อันนี้น่าจะเป็น เครื่องเครื่องปรุงแล้วก็พวกน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ย
แล้วก็มีข้าวมาเป็นเวดีเลยอันนี้ใช่ข้าวสารไหมอ่ะ
ข้าวสาร
ข้าวสาร
ใช่ไหม
เออ
อุ้ย ข้าวสารจะสุกไหมอ่ะ
สู้มากี่นาทีนะห้าสิบห้านาทีปะ
จะสุก
อืม
กี่นาทีนะ
สิบห้านาทีพร้อมรับประทาน
อ๋อก็คือเติมเราใส่เครื่องปรุงแล้วก็ข้าวแล้วก็เติมน้ำไว้นะคะแล้วก็ทิ้งไว้สิบห้านาทีนะ อ่ะเดี๋ยวลองที่เมนูแรกก่อนเลย อันนี้คืออะไรตักข้าวเหรอหม้อหุงข้าว
ที่ตวงน้
ใช่เหรออันนี้คือที่ตวงน้ำใช่ไหมใส่ข้างบนนี้
ตัวยังไงอ่ะเท่าไหร่
ก็สูตรของเราก็คือแบบ
ใส่ตามใจ
เออใส่ตามใจก็น่าจะอร่อยนะทุกคน
อันนี้ต้องแกะก่อนปะ
แกะมันต้องแกะไปในเราก็รอข้างใต้อ่ะ
อ๋อ อ๋อตวงนะน้ำที่ตวงใส่ในข้าวแล้วก็ไอ้เนี้ยข้าวสารที่เป็นแบบเนี้ยก็คือใส่แค่สองสองตวงตัวเนี้ย
อืม
เทใส่สองตวงเสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้
อ้าวแล้วมันแล้วมันจะเหลือปะ
นะ
แล้วข้าวมันก็เหลือปะ
อันไหนข้าวนี้เหรอไม่ข้าวเทใส่หมดเลยแล้วก็เอาน้ำเปล่าใส่เนี้ยสอง
เออ อ๋อ
สองตวงแล้ว
ก็ประมาณแบบอารมณ์เราหุงข้าว
เออ
อารมณ์เราหุงข้าว นี่คือข้าวแบบไม่เหมือนข้าวเซเว่นทั่วไปนะที่แบบเราเวฟแล้วกินได้นี่ข้าวแบบ
มาหุงเองค่ะ
ข้าวสารน่ะคือข้าวสารเลยอ่ะเออ
เออ อ่ะเดี๋ยวเราหิวไม่ไหวแล้วนะคะขอแกะก่อนอุ้ย ไหนขอทีดูซิ
อันนี้ต้องฉีกปะ
ฉีกเลย
เฮ้ยอันนี้คือแบบข้าวสารเลยนะเอาจริงๆเออ
กลิ่นมันเหมือนอาหารแมวเลยอะ เคยเลี้ยงแมวปะเลี้ยงแมวแล้วกลิ่นมันจะแบบ
ดูให้ฟังแบบฟังเสียงนะจ๊ะ ไม่มีความนุ่มใดๆเลยก็คือแบบเป็นคือข้าวสารเลยแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะเหมือนแบบเราอารมณ์แบบหุงข้าวอะเนาะ
เออ อ่า นี่เสร็จแล้ว เติมน้ำเปล่านะคะขอน้ำเปล่าหน่อยค่ะสองถ้วยตวงนะคะ
อันนี้คือหมด
นะ
กูเชื่อเชื่อแล้วว่าแบบ
เฮ้ยคือแบบ
มันเหมือนอาหารแมวจริงนะ
เอออ่ะ
ก็กลิ่นมันเหมือนมากไม่ได้โกหก
อ่ะอ่ะ อันนี้ภาพหน้าปกอ่ะแล้วมาดู
ไม่อันนี้ที่จริง
อันนี้ไม่ได้แกล้งแม่นะ
ที่จริงแล้วค่ะจะบอกว่าให้เราเติมเครื่องปรุงที่เป็นแบบพวกไข่หรือว่าเป็นพวกพืชผักอะไรอย่างเงี้ยลงไปได้
หรอ
ไม่เรายังตัดสิน
ใช่เพราะว่ามันจะเวฟเข้าไปพร้อมกันปะ
เออ ไม่เราตัดสินตอนนี้ไม่ได้เราต้องดูตอนที่เราต้มเสร็จแล้วใช่
เออ ที่มันฟู แค่นี้เหรอ
ใช่หรอสองอันจริงๆหรอ
อีกนิด สองอันจริงๆฉันไม่ได้จกตานะ
เออ
หรือว่าเขาลืมใส่มาให้ฉันหรือเปล่า
มันต้องคนๆปลาข้าวอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใส่นี้ก่อน
มันต้องเอานั้นแกะออก
อ๋อใส่ออกมาเลยเดี๋ยวฉันคนข้าวรอ
แล้วต้องใส่น้ำปริมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้เขาบอกว่าใส่น้ำ
พอดีกับถุงน้ำร้อน แล้วก็หลังจากนั้นนำถ้วยแล้วก็ปิดฝา
ให้ท่วมน้ำถุงน้ำร้อนเฉยๆปะ
ก็ให้มันล้นถุงถุงน้ำร้อนนิดนึง เดี๋ยวคนข้าวก่อนเดี๋ยวข้าวไม่สุก ยังไงก็สุกนี่นะคะ ต้องเอานิ้วจุ่มได้ไหมปกติหุงข้าวต้องเอานิ้วจุ่มเนี่ย
ใช่แล้วเกินไปปะ
แบบว่าเอ้ยน้ำเท่านี้แบบข้าวสุกนะอะไรเงี้ย สูตรคุณแม่บอก เสร็จแล้วใช่ไหม
เออ
นี่
แล้วก็ปิดฝารีบปิดฝาเลย
แล้วทำพร้อมกันหมดเลยปะ
เป็นนิดนึงใช่
ถูกรส
อุ้ยเดือดแล้วได้ยินเสียงไหม
เออ
มันจะระเบิดเสียงหน้าไหม อุ้ยแต่อุ้ยเธอเสียงเดือดมันแบบเหมือนเราต้มน้ำร้อนเลยนะเร็วมาก
ปุ๊บ
ภาษา
เดี๋ยวเรา
อ่ะเดี๋ยว
เออ
มาแกะกล่องต่อไปนะครับจะเป็นพะแนงไก่
ใช่เดี๋ยวเรา
อันนี้ดูภาพหน้าปกก่อนแล้วเราสัมผัส texture ข้างในกันนะ
ก็สิบห้านาทีส่วนมากเขาเขียนไว้ว่าสิบห้านาทีเหมือนกันหมดเลยนะ
เออ ใช่ใช่
หมายถึงว่าให้ต้มทิ้งไว้อะ
อันนี้จะเป็นพะแนงไก่
กี่นาทีแล้วตอนนี้จับเวลา
จับเวลาตอนนี้ ห้าสิบหกก็เดี๋ยวอีก สองทุ่มสิบนาทีสิบห้านาทีเดี๋ยวทุกกล่องเนี่ยเดี๋ยวเราจะเทน้ำแล้วก็ปรุงไว้เลยนะทุกคนแล้วก็มาเปิดพร้อมกันว่าแต่ละตัวแต่ละกล่องเนี่ยหน้าตามจะเป็นยังไงเนาะหลังจากที่สุกแล้ว
A few moments later.
เสร็จแล้วนะคะหม้อร้อนที่หนึ่ง อันนี้คือข้าวพะโล้ไก่และไข่นกกระทา เดี๋ยวจะเปิดดูก่อนนะว่าไข่อ่ะมีหรือเปล่า พอดีว่าตอนต้มก็เอะใจอยู่ว่ามันเหมือนไม่มีไข่ อุ้ยมันจะระตุ้มไหมอุ้ยข้าวสุกแล้ว ในไข่นกกระทา เดี๋ยวจิ้มดูข้าวก่อนอุ้ยข้าวแบบนุ่มมาก นุ่มละมุนลิ้น อุ้ยนี่ไงไข่นกกระทา
อ๋อมีมันบวมขึ้นมา
สัมผัส ไม่ใช่ไข่ไข่แบน
อ๋อไข่แบน
ไข่มะพร้าว
เออ
หนึ่งฟองอ๋อมีไข่ให้หนึ่งฟองแต่ว่าไข่มันสีมันกลมกลืนไปกับพวกน้ำซุปแล้วก็เนื้อเนื้อไก่เดี๋ยวดมกลิ่นก่อน กลิ่นพะแนงหรอ
กิ่งพะโล้
มันคล้ายๆแบบพะแนงนะ
อืม
แบบไม่ได้แบบพะโล้แบบเข้มจ๋าอะไรเงี้ย อืมชิมก่อนได้กินไหม
เอาเลย
เปล่าก่อน อุ้ยยังร้อนมากเลยนะข้าวเหมือนต้มแบบจากหม้อหม้อหุงข้าวร้อนๆเลยอ่ะ
อืม ไปได้
อืม อร่อยอยู่นะแต่ว่า
อืมก็จืดๆหน่อย
อันนี้มัน เออมันดูเหมือนไม่เข้มข้นแล้วมันเหมือนมีกลิ่นอับๆนิดนึง
อืม
หมายถึงว่าตัวเนื้อไก่นะ
texture ไก่คือเหนียวเหนียวเหนียวหน่อย
อืม เดี๋ยวลองชิมไข่ก่อน
ไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่
ไข่นี้เขา
มันก็คืออาหารเวฟอะเนาะ แต่ว่าก็ใช้ได้
อืม
รสชาติไม่หวานจนเกินไป
ใช่ ถ้ากินแบบว่าเร่งด่วนแบบว่าไม่มีเวลาทำกับข้าวอะไรเงี้ยต้องรีบไปธุระอะไรเงี้ย ก็โอเคนะรสชาติไม่ได้แย่เลย
อืมคือชอบข้าวของเขานะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหมือนเหมือนเราหุงมาใหม่ๆอ่ะ เออลองดูเนี่ยคือข้าวนุ่มมาก
ข้าวนุ่มมาก
แล้วมันไม่เหมือนไม่เหมือนข้าวเซเว่นที่แบบเอาไปเวฟนะเพราะว่าข้าวพวกนั้นเขาจะเคลือบน้ำมันใช่ไหมอันนี้คือแบบข้าวสารแบบหุงใหม่เลยอ่ะ
เออ โอเคอันนี้ก็ สำหรับคุณลุงเต้นเต็มสิบให้เท่าไหร่คะ ดิฉันให้ประมาณเจ็ด
ประมาณนั้นแหละ
เจ็ดเพราะอะไรรู้ไหมข้าวดีมากแต่ว่าอันนี้ก็ยังมีนิดนึง
เออใช่
มันไม่ได้แบบเหมือนต้มแบบ
ใช่ถ้าไข่สองฟองอาจจะโอเคกว่านี้
เข้มข้นอะไรเงี้ย เออ แผนงแม่อีพิมพ์นะคะ จะเปิดออกมาก่อนมันจะต้มหรือเปล่า
ค่อยๆแกะ
มันจะมีน้ำน้ำร้อน
อันนี้คือสิบห้าทีแล้วใช่ไหม
สิบห้าแล้ว
โอเค
โอ้ เวียนนี้ข้าวก็เหมือนกันเลยนะ
ข้าวฟูมาก
อืม ข้าวดีมากเลยอ่ะ
อันนี้คือเหมือนไก่จะหนา
อุ้ย เหมือนได้อรรถรสนะ
เออไก่จะหนานะ
อืม
ไก่จะหนาแล้วก็ค่อนข้างเยอะอันเธอชิมสิ
อืมเฮ้ยพะแนงกลิ่นหอมมากเหมือนแบบทำสดๆแบบร้านอาหารเลยแต่รสชาติเดี๋ยวลองชิมก่อน
กลิ่นเครื่องเทศจะค่อนข้างดีแต่ข้าวเขาดีมากอะข้าวคือแบบฟูพอดีปาก
อืมอันนี้อร่อยนะไม่หวานเกินด้วย
อืมอืมอันนี้คือดีเลย
เนาะเหมือนแบบว่า
อืม
ทำสดๆแบบอาหารตามสั่งอะไรเงี้ยข้าวราดแกงอะไรเงี้ย
เครื่องกลิ่นเครื่องแกงคือหอมมาก หอมแบบไม่ฉุนอะหอมแบบหอมอร่อยอะ
ไม่หวานเกินไปด้วย
อืมอันนี้คืออร่อยอันนี้คืออันนี้คือดีเลยอันนี้คือดีเลยไก่ก็โอเค อืม อืมเครื่องแกงคือแซ่บ อันนี้คือให้ให้แปดอะ ให้แปดให้เก้าอะ
อืม
อืม หอมหอมเครื่องแกงมาก
อันนี้ผ่านเลยเหมือนทำกินเองเลยหรือไม่ก็แบบซื้อ
ใช่
ที่เขาทำแบบ ใหม่ๆเลยอะไรเงี้ย
อืมให้ดูไก่ไก่คือจะดีมากชิ้นใหญ่มากนะครับ แล้วก็หอมมากด้วย
อืม
ดีอันนี้คือให้ให้เก้าเลยมั้ง <laughs> อร่อย
เหมือนเหมือน
อร่อยแล้วดี
หม้อต่อไปนะคะทุกคน ต้องแบบนี้ ดูน้ำซุปแบบสีแบบจัดจ้านมาก
อุ๊ยมันดูมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ
นะ เขาทำให้สมไงสมจริงเลย
หกหมดแล้วเราค่อยๆค่อยๆคนมันหก
อ๋อ โอ้ยแต่เส้นมันเป็นแบบวุ้นๆใสๆเลยนะ
อืม
ดูดิ
เหมือนเส้นแก้ว
เออ มีผักให้
น่าจะไม่ผิดหวัง
อืม อ๋อ
ไป
สีมันเหมือนจะเผ็ดนะแต่ว่าไม่ได้เผ็ดมันออกรสชาติแบบเค็มๆอ่ะ
เหรอ
เค็มๆเหมือนซอสเหมือน
อืม
กินมาล่าที่เป็นสดๆแล้วโรยผงอ่ะ
ก็คือรสชาติหม่าล่าเลย หม่าล่าแท้ๆเลย
จะเต้จะเจ้า
เออ
ต้องลองชิมเส้นสักอันหนึ่ง เส้นมันดูเหมือนจะนุ่มมากเลยนะ สีใส
เราชอบนะอันนี้เรารู้สึกว่าโอเค
อืม เหนียวนุ่มมาก เหมือนกินอันนั้นเลยอะของหวาน
เหรอ
ของแข็งอ่ะที่เคี้ยวแล้วไม่ขาดอ่ะ
อ๋อ
เหนียวนุ่มๆอันนี้คืออะไรนี่สงสัยอยู่
อืม รากบัว
ใช่เหรอ
หรือเปล่า
เราจะพามาชิม อะไรก็ไม่รู้แต่เราจะรู้หลังจากชิมนะคะ
เออ
หน้าตามันก็ดูแปลกๆอยู่นะ มันไม่มีรสชาติ อ้าวจริงๆมันไม่มีรสชาตินะ ต้องดูในกล่องส่วนผสมปะ หรือว่าเป็นอะไร
อืม ไม่รู้ว่ะ
มะพร้าวเหรอ
เหมือนแห้ววะ
เออ คล้ายๆเหมือนมันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าก็มีเนื้อแต่เนื้อมาให้เยอะอยู่นะเนี่ยเนื้อชิ้นใหญ่เลย
อืม
นี่คือไก่เหรอ
ไก่ เมนูส่วนมากที่สั่งมาเป็นไก่หมดเลย เป็นไงบ้างกินเนื้อ
อืม
เหมือน feel เดินซื้อมาล่าแบบปิ้ง นุ่มมากเข้ากันมาก โอเคเนาะอันเนี้ย ถ้าเกิดว่าบางทีถ้าเป็นคนชอบกินมาม่าบ่อยแล้วเบื่ออย่างเงี้ย
ควรนะควรลองนะ
ก็ ใช่อันนี้ก็โอเคเลย
อืม
รสชาติแบบ จะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นเหมือนเรากินซุกี้แต่ว่าเป็น น้ำหม่าล่าอย่างเงี้ย
เหมือนเราได้ทำอาหารกินเอง ได้ลองทำด้วย
กินไม่หมดหรอกมื้อนึง
<laughs>
ให้เยอะมากเนี่ยเยอะมาก
อืม
แค่เส้นก็เยอะแล้ว
อ่ะเรามาลองกล่องต่อไปกันดีกว่า
เดี๋ยวจะไปกล่องต่อไปแล้ว แต่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบให้หมูเยอะอยู่นะที่ไปได้ใส่ โอ้ กลิ่นเป็นยังไงอ่ะโอด้ง หน้าตาน่ากินมาก เน้นกลิ่นสาหร่ายเยอะกว่าใช่ปะ เป็นพวกผักอ่ะกลิ่นผักมากกว่า คล้ายก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแต่จะหอมกว่าเยอะเลย
อืม
ดงเส้นอ๋อดง เส้นสุกแล้วใช่ไหมขาวๆแบบนี้
ถูกแล้วแหละ
ชิมที่น้ำซุปก่อน แบบคนไม่ชอบรสชาติรสชาติแบบจัดมากเลยอะ
อืมอืม
ชอบ feel แบบกินง่ายเด็กก็กินได้เนี่ย ไม่เผ็ดเลย อันนี้คืออะไรอะละลายในปากเลย
น่าจะเป็นเนื้อ หรือเห็ด
หมูสับ
จริงๆนี้เราใส่น้ำน้อยนะถ้าใส่เยอะกว่านี้น่าจะโอเค
ใช่ไหมอันนี้มันทำให้ดูเข้มข้นมากหมายถึงว่ารสชาติ
อืม
เหมือนทำกินเองนะอันนี้
อร่อย
รสชาติแบบว่า ง่ายๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าใส่น้ำเยอะน่าจะพอดีเลยแหละ
ใช่
เดี๋ยวลองกินเส้นอูด้งก่อนว่ามันนุ่มไหมเส้นนุ่มมาก น้ำหมูละลายในปาก
ใช่
จับยวน
เออ
เส้นจะสุกแล้วหรือยังเอ่ย แอบเปิดดูก่อน สุกแล้วสุกจนจะอืดปากแล้วนะคะ นี่ โอ้ ก๋วยจับยวนถ้าแบบว่าคิดอะไรไม่ออกอะไรเงี้ยแบบช่วงกลางวันอะไรเงี้ยข้าวเที่ยง
อืม
คิดอะไรไม่ออกก็เลือกได้เลยเนาะมันมีหลายเมนูอ่ะ
ใช่
เลือกกินได้เลย
ก็มันหอมแล้วมันดีมาก
แต่รสชาติที่เหมือนแบบ ทำกินเองสดๆอะไรเงี้ย
อืม
โอ้อันนี้คล้ายละไม้คล้ายคลึงมาก ก๋วยจับยวนเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
มีความมีหมูยอให้เหมือนมาก กลิ่นได้นะแต่กลิ่นอ่อนกว่า ลองชิมคำหนึ่ง อืม นี่เด้งมาก หมูยอ อร่อยมาก
อืม
แต่ว่าน้ำมันน่าจะใส่เพิ่มเยอะกว่านี้เนาะ
เออ
ใช่ไหม
ใช่
เพราะถ้าเป็นพวกเส้นน่ะมันเหมือนแบบเส้นมันอืดเร็วอะไรเงี้ย
อืม
รสชาติอร่อยเลยเหมือนเรากินตามร้านเลยอืมอันเนี้ย
เราลองชิมเส้นก่อนดีกว่า
อืมใส่น้ำแล้วลงตัวมาก
เหรอ
อืม
เส้นหรือขนมจีนมา
ไม่เส้นมันยังเหมือนยังไม่สุกแบบเต็มที่เลยอ่ะ เหมือนมันจะอืดกว่านี้อีก
อืม
เนาะ
อืม
อร่อยมากอันเนี้ย กินได้ไม่เบื่อนะถ้าคิดอะไรไม่ออกอะไรเงี้ย ก็สลับเลยค่ะวันนี้เมนูนี้วันพรุ่งนี้เมนูนู้นอย่างเงี้ยอร่อย ข้าวร้านเฮียต้อง เกตตี้ต้องบอกอะไรนี้นะคะอะไรที่เหมือนที่สุดทั้งห้ากล่องนี้ที่เธอว่า
เหมือนอะไร
หมายถึงว่าเหมือนแบบว่าทำเป็นหม้อต้มเองอะไรเงี้ยหรือกินตามร้าน
เราว่าเราว่าพะแนงน่าจะโอเคสุดรสชาติใช่
ใช่ไหม เป๊ะเวอร์เลย
คือไอ้พวกเมนูน้ำเนี่ย มันอยู่ที่คนใส่ด้วยว่าเราใส่น้ำปริมาณเท่าไหร่
อืมจะเอาเข้มข้นหรือจะเอา
ถ้าเราใส่น้ำน้อยเนี่ยมันก็จะเค็มหน่อยเอาพูดถ้าถ้าพูดกันตามจริง ใช่มันอยู่ที่คนแบบคุมได้ คุมน้ำคุมอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนที่กล่องเขาบอกให้ใส่
อืม
ตามปริมาณใช่ไหม
ตามความชอบตาม
อืม
ความพอเหมาะ
ตามบอกคือเราก็กลัวใส่มากเกินไปเดี๋ยวมันจะ ปุ๊บออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้ แต่รสชาติถือว่าโอเค
อืม
ได้อยู่มันก็ดีกว่าพวกอาหารซองอะไรทั่วไปอย่างเงี้ยเพราะมันมีเนื้อ
อืม ค่ะ
มันมีเนื้อมันมีอะไรแล้วเหมือน
มีเนื้อมีผัก
อืม
มีส่วนผสมครบเยอะกว่า
ใช่
ค่ะวันนี้ก็จบเนาะสำหรับรีวิวหม้อร้อนกระทะร้อนนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวเส้นทุกอย่างคือโอเคเลยเต็มสิบก็คือให้เจ็ดให้แปดเลยนะคะแต่ว่าให้เยอะสุดก็คือพะแนงเต็มเก้าเลยค่ะเหมือนมากเหมือนแบบทำกินเองนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ฝากติดตามนะคะช่องเบนตี้สลีตู้ด้วยนะคะทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เบนตี้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวอย่างอื่นเพิ่มเติมของพี่พิมรี่พายเพิ่มด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบาย